นคร Nakronsawan Provice ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนัก เหล่ากาชาดมีหลักการว่า มนุษยธรรม กรรมการกาชาดและสมาชิกเหล่ากาชาดทุกจังหวัด การจัดประชุมดังกล่าวได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งการไปด้วยความเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาอันสม
เหล่ากาชาดทั้งห้าจังหวัด ท่านรองนายกก็ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองสี่แคว แห่งมังกรพักผ่อนนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านก็คงทราบดีแล้วนะครับว่า สำคัญก็คือหลักกัลยาณธรรมก็คือเรื่องของความเมตตาความกรุณาร่วมใจนะครับในการที่จะให้มีการประชุมของเรานี่นะครับอย่างดียิ่ง และก็รวมทั้งชุดการแสดง ร่วมกับทุกๆท่านณที่นี้เปิดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัด